ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan 2021 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรานะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ก็จะมีรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็นคูโบต้าเจียนะคะ AT25 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 25 แรงนะคะ รุ่นนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะของอิเซกินะคะ รุ่น AT นะคะ 25 ก็ขับ 4 ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel นะคะสำหรับคันนี้ 25 แรงม้าค่ะ ยางสวยนะคะ ยางสวยดอกดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางหลังเหมือนใหม่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญชั่วโมงการใช้งานน้อยมากค่ะ ยางหลังจะเป็นยาง 11.2-24 นะคะ ดอกเดิมสวยแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะ เป็นยางของ Bridgestone Made in Japan นะคะ ตัวนี้นะคะก็หน้าจอนะคะเขาจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ชั่วโมงการใช้งานเพียง 800 กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ shuttle นะคะ ขับง่ายเดินหน้าถอยหลังนะคะ ตัวนี้ ปรับเดินหน้าปรับถอยหลังค่ะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะสำหรับรุ่นนี้ เบาะนะคะ เป็นเบาะสปริงอย่างดีสวยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ มีเข็มขัดมาให้ด้วยนะคะ ตัวรถนะคะ สภาพนะคะ ห้องเครื่องนะคะ กว้างขวางค่ะ ก็มีโครงหลังคามาให้นะคะ ตัวนี้มี roll bar มาด้วย ก็ถ้าหาตามรหัสรุ่นนะคะ ก็จะตรงรุ่นเลยค่ะ AT25S นะคะสำหรับคันนี้ PTO นะคะ ปั่นได้ 5 ระดับนะคะ 3 เกียร์เดินหน้านะคะ 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ ระบบเกียร์ปกตินะคะ สำหรับระบบเกียร์ปกติก็จะเป็น 8 4 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ มีเบรกมือนะคะ diff lock อะไรให้เรียบร้อยค่ะ พวงมาลัยปรับได้นะคะ ปรับเข้าออกได้ค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแตรนะคะ ไฟสูงต่ำปรับได้เช่นกันค่ะ ก็เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะสำหรับคันนี้ เบื้องต้นนะคะเช็คนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ล้อก็สวยๆค่ะ ขับ 2 ขับ 4 นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าใหญ่นะคะ เป็นไฟสวยเลยค่ะ ก็เปิดเข้ามานะคะ ตรงเติมน้ำมันก็จะอยู่ข้างด้านหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเติมดีเซลตรงนี้นะคะ สีสวยค่ะ กริบทั้งคันเลยนะคะ มีกระจกมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็โรตารี่นะคะ PTR ระบบไฮดรอลิกเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ มี ยกขึ้นลงอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ปรับไฟ แล้วก็จะเป็นคันเร่งมือคันเร่งเท้านะคะ ยางสวยค่ะ สวยดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ก็มาพร้อมกับโรตารี่นะคะ โรตารี่เขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นโรตารี่ขนาด 1.5 เมตรค่ะ ระบบข้างหลังนะคะ สวยเลยค่ะ เป็นโรตารี่เดิมๆนะคะ ที่มากับตัวรถเลย ตัวนี้นะคะก็จะมีที่ลากมาให้ด้วยนะคะ ที่ลากไปใส่สาลี่เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เวลาถอดผานนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นผานก็ถอดตรงนี้นะคะ ถอดสลักตรงนี้สามข้างนะคะ ตรงนี้แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นปรับนะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ ให้ฝาเปิดปิดแคบตรงนี้ได้ ตัวนี้เป็นทางข้างด้านหลังนะคะ เป็นเพลาหลัง ก็รถสวยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราก็แจ้งราคาไว้ก่อนเลยค่ะสำเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ราคานะคะ เปิดไว้ที่ 215,000 บาทค่ะ รถ 25 แรงม้านะคะ หากจองรถถึงไทยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ ราคานี้รวมภาษีนำเข้าแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ รวมภาษีนำเข้าเช็คระบบให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็ครั่วซึมให้นะคะ แล้วก็จะมีทางร้านนะคะ มีบริการจัดหารถขนส่งให้นะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าเป็นคนดำเนินการเองค่ะ ซึ่งราคาก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ หากสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID 0807750148 มรกตค่ะ หน้าร้านของเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ถนนเส้นนะคะ วังสามหมอวาริชภูมิค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คันนี้ก็เพิ่งรีวิวไปล่าสุดนะคะ สดๆร้อนๆเลย จะเป็นยันมา AF 290 ค่ะ คันนี้ก็เปิดจองเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ คันนี้ก็จะเป็น 29 แรง คันนี้ 25 แรงค่ะ จะคนละรุ่นนะคะ ก็คนละรุ่นคนละยี่ห้อค่ะ ใครชอบคันไหนนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ หลอกๆถามได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
めっちゃ普通やん。全然普通や。857時。
油がない食べる。いい。油が少ない。あ、すごいね。どこに来るとや。
ราคา
おお、これあれや。あ、十分や。エンジンえらい後ろにあるな。あんなとこにあるんやな。どこにホースあるんか。
ไม่
あ、多分絶対出おらんやろ。なんか結構もう、ね。大丈夫やろ。出やら出やら。あ、じゃあ、はい。だって、トイレ。全然綺麗やん。これバッテリー新品やな、これ。
うん。
バッテリーチェンジする？少しボロのやつさ。覚えとる。